โคไฮโตะ อยู่ระเบิดไก่ไม่ได้ใช้หรอวะโอเค
สวัสดีครับ
แต่กูใช้ระเบิดไก่ให้ก็ได้
ระเบิดไก่คือไปเลย
ครับ บอกครับไป
ก็ใส่อันนี้ก็ได้ใส่ก็ใส่
สกิลระเบิดแห้งไง
เออก็ใส่ระเบิดแห้งกับไฮอาโตแล้วก็โมโค
เดี๋ยวกูใช้เอง
FC นะครับ
เชี่ยสมิงแม่งเสียงหลอนชิบหายเลยมึง
โอ้กูก็เอาระเบิดแรก
ฮัลโหลได้ยินปะ โอ้แม่งไม่บักไอ้เหี้ย
ไม่บักเปล่า
ฮัลโหลเออไม่บักมาละ
โอ้โห ยังได้ก็สายดันเลย เฮ้ยกล่องตัวหนึ่งครับผมเฮ้ยกลางตัวหนึ่งครับผม
พบศัตรูแล้ว
เฮ้ยทำไมเครื่องแหลก
มันร้อนมันร้อนเครื่องมัน
เฮ้ยแม่งไหล
ร้องเว้ยเว้ย
ร้อนจะเหล็ก
มันไหลขวามามันจะปิดกูเนี่ย
เออใช่
มันอยู่โซนกลางอ่ะมันจะ
ผมเล่น M500 อ่ะผมเล่น M500 เอ้ยกลางขวาพี่โดนหลังหลังหลัง
เหมือนมันจะต่อหัวกันขึ้นบนหัวกูเลยว่ะ
จะดาวแล้วตัวกลางอ่ะเอากล่องกลางได้ไหมอ่ะ
กลางไหนวะพี่
ดาวหนึ่งดาวหนึ่งกล่องกลางดาวหนึ่งมีตัวการระเบิดมีตัวการระเบิด
โอเค
ตัวการระเบิดอยู่ข้างในรูนะ
ท้ายผมตัวหนึ่งว่ะ
โอ้กูดาวอ่ะ
กูก็ด่า
Double kill.
จริง
เฮ้ย ไหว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 
ไอ้เหี้ยยังไม่ตึงเลยว่ะเหรอ
เอ้า มาจริงจังแล้วมา
ว่าน่าจะโดนอ่ะ
จริงจังหน่อยพี่
โดนแน่เลย
โดนอะไรอ่ะ
โดนเจ็บไง
อ๋อเอ้ยอย่าเพิ่งอ้วนทำไมเกมยังไม่จบเลยอ่ะดูพูดดิ
เกมยังไม่จบอย่าเพิ่งนับศพฟิกเซอร์นะครับตัวเตี้ย
ตัด ตัดตัดท้อเลยอ่ะ เราเล่นซ้ายนะครับเรากลัว
ไม่โผล่สักตัวเลยซ้ายอ่ะ
เขามีเปิดแมปนะสุดหรอ
น่าจะใช่
โอเคงั้นนั่งดีกว่า
เดี๋ยวไปเก็บไว้นี่ก่อน
โอ้โหเหี้ยกว่าจะนั่งแม่งมันรู้แล้ว
นั่งก่อนนั่งก่อน
ตึ้ง
ตึ้งล่วง
มันอยู่ที่ไหนวะ
ข้างหน้า ข้างหน้าปืนดีกว่าเราด้วยวินนี้
ดีอยู่แล้วแหละแต่มันอยู่ไหนไม่รู้เนี่ย
ข้างในติดเรามีตัวหนึ่งป่าวะ
เขาเล่นระเบิดอีกคนอ่ะ
ซ้ายมือเหรอ
เนี่ยมีไอ้ชายมีตัวหนึ่งว่ะชาย
น่าจะซ้าย
มีคนติดเราอ่ะพี่
คอนเนอร์ฝั่งนู้น ใช่มีคนติดเราอ่ะเหมือนล็อกให้เราแพ้ได้ไอ้หมิงต้องวิ่งเข้ามาติดกับเราด้วยอ่ะ
อืมแป๊บนึงนะ
ขวามันไหลมายังไงฟิก
ยังไม่เห็นสักตัวเลยพี่ เนี่ยแน่อยู่ตรงข้ามมันเนี่ย
พบศัตรูแล้ว
เขารอเล่นท้ายวงอ่ะคาเซระเบิดโอ้โห
ใช่
ปืนกูปืน
ปืนเขาดีกว่าเราด้วย
ไอ้นี่ กูจะหลุดนี่ไงห้องซ้ายเห็นละ เนี่ยตรงนั้นเลย
ไอ้ซ้ายชิดไอ้หน้าไอ้เหี้ยโดนมีวะ
อืม
พบศัตรูแล้ว
เนี่ยตรงเนี้ย เฮ้ยแม่งการระเบิดอยู่ไอ้เหี้ยมีไอ้เหี้ย
เออชายชิดกูมีตัวหนึ่งอ่ะมันกำระเบิด
เรียบร้อยเอ้าโดนกูได้ไงวะเนี่ย
ไม่ซื้อระเบิดมาด้วย
เอ๊ะมันจะมาปาดมันจะมาปาด
ไหน พี่
ซ้ายเนี่ย
มาปาดซ้ายมันอยู่คอนเทนเนอร์ไง
หมิงดูวะนะ อ๋อ
โอเคพี่ดูให้เนาะ
คอนไซนอกใช่ป่ะเนี่ยซ้ายมือพี่ใช่ป่ะ
อืม หายไปแล้ว
เนี่ยโดนระเบิดแน่เรา
ไอ้เหี้ยดาเดนมันรอยิงอยู่นั่นน่ะ
มึงเข้าข้างหน้าขวากันสามคนได้ไหมแล้วปล่อยเลยตรงเนี้ยมึง
เอา
เออ
เข้าข้างหน้าขวากันสามคนเลย
ดิไม่ผมไม่มีวอลดันนะ
พี่ล็อกให้
ไปเดี๋ยวกูวิ่งให้แล้วกัน
เหลี่ยมล็อกเหลี่ยมขวาให้ เออล็อกให้ล็อกเหลี่ยมขวาให้
ยาฮู
ไม่โผล่อะ
อยู่
โอ้มีทุกประตูเลยไอ้เหี้ยเข้ามา
โอ้ โหโดนระเบิด
เออโอ้ทุกประตูเลย
หลังดาวพี่หลังดาวหลังดาวหลังดาวพี่
เฮ้ยดาวสองมันดาวสองอะนะ
ตรงนี้ก็ดามเหมือนกัน
3-2นะเว้ยไหวนะเว้ยโดนชิดขวาโดนตัวมีโดนขวาโดนซ้าย
สวย 3-2 ด้วยพี่หมิง ขวาตัวนึงนะพี่
ซ้ายตัวท้ายซ้ายตัวท้าย
เอาอีกเอาอีกเอาอีก
เลี้ยวขวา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 
ซ้ายนอกตัวท้าย ซ้ายนอกอะกำแพงซ้ายอะ
ง้างง้างเออ
มันตาย
แต่
โอเคพี่
แล้วมันตายแล้วมันตายแล้วมันตายแล้วเนี่ย
ตัวท้าย ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ
โอ้ย
ฟิกได้อีกเหรอ
เออสวย
มันตายแล้วมันตายแล้วเชื่อพี่ดิมันตายแล้ว
แต่มันยังไม่ตาย
ไอ้ที่
สวย
มันตอนที่พี่บอกตายอ่ะ
ยิงลงอ่ะมันตายแล้ว
โอ้แม่งเอ้ยแม่งรุมกูคนเดียวเลยสามกระบอกโอ้โห
โอ้
ไปเล่นหน่อยดิ
มาปืนมาปืนมาปืนไปเลยเอาไปเลย
ด้านไหนได้วะเนี่ยไอ้เหี้ย
ดันหนอพี่
สุรอสุรอสุรอเอาสไนไหมครับเฮ้ยดันเหมือนอีโวตหยอ
มันไม่มีเกาะโอ้ยพอพอพอโอ้ย
รอป่าระเบิดควันอ่ะ เออไม่เอาทั้งนั้นไปเลย
โอ้ เล่นแล้วโอ้
ทั้งนั้นไปเลยอ๋อจริงๆมันเซตใต้นะเว้ยกูไก่เด็ดเล่นเป็นอยู่
พี่ฟาว
แล้วทำอะไรอยู่ตอนเนี้ยดูหน่อยเว้ยดูหน่อยเว้ยเอาไปเว้ย
ของไม่มีหาอะไรเลย
เออของไม่มีเหมือนกัน
เอออ่ะไป
โอ้แล้วแม่งกูซื้อมาครบมือไอ้เหี้ยของอ่ะ เอ้
โอ้
เรียบร้อยหัวแตก
า
วัดเฉย
เออ
First blood.
เออ พี่หมิงวัดเฉยเลยว่ะ
มันอ้อมซ้ายมาแน่เลยวะทีเนี้ย
รออะไรอะพี่ซ้ายตายแล้วก็อ้อมอยู่แล้วแหละ ขวามีป่ะพี่
มีอยู่บ้านไม้
มีในบ้านอ่ะ
ขวาบ้านไหนขวาขวาริมนี่เหรอ
อืม
เว้ยเชี่ยเมลเจ็บมากเลยว่ะไอ้เหี้ยแม่งดันมา
อืม ไม่เห็นตัวว่ะพี่
จักไปไหนแล้วกูวิ่งขึ้นบ้านแล้วเนี่ย
เฮ้ย
ดาวไอ้ตัวชิดบ้านเราดาวแล้ว
เฮ้ยหน้าบ้านไหน
เฮ้ยมันอยู่ใต้บ้านพี่นะพี่
เฮ้ยดาว
ดาว
เดชดาวดาวดาวใต้บ้านดาวพี่
สองเลยดาวสองว่ะ
สวย
ใต้บ้านดาว พี่ขวามีพี่
เฮ้ยโอ้โห
เฮ้ย
โอ้แม่งยิงทะลุสโมุก
มันไม้มันไม้
ไปไอเหลี่ยมขวาพี่เลยพี่ดนเนี่ยเออขวามือพี่เลย
อีกตัวอยู่ไหนวะ
ไม่รู้ไม่เห็นวันเด็ก
มาบ้านฟาร์มป่ะพี่อีกตัวหนึ่งอยู่บ้านฟาร์มเปล่า
โอเค
ไม่รู้
อยู่กับพี่ดนนะตัวหนึ่งใต้บ้านเนี่ย
ตรงนี้ดาวแล้ว
อยู่กับพี่ดนนะตัวหนึ่ง จนน่าอยู่บ้านฟาร์มนะผมว่า
กูยังซ้ำบักที่ตัวชิดบ้านไม่ได้เลยอ่ะ
โอ้โดนไป80 เองว่ะ
โอ้ 80เองนี่เฮีย skill ระเบิด
บอกแล้วไรประโยชน์ ไม่ไหวไม่ไหวเนี่ยนั่งอยู่
เนี่ยตัวนี้เจ็บนะ
ดาวละ
จะดาว
เดชนะ
กูยิงไม่ได้อะถ้ามันโผล่อะ
เออเด็ดรอเออรอรอนโผล่อะ ของเขาฉลาดว่ะ
อ๋ออยู่บ้านฟาร์มพี่อีกตัวหนึ่งตัวสกายเลอร์
เฮ้ยโอ้โห
ตั้งวอลไม่ติด
Double kill.
มันต้องวิ่งอ่ะมันวิ่งละ
โอ้โหโทษทีไว้เฮ้ย
มันไม่ มันไม่น่าจะมียาแล้วน่ะ
กูน่าจะรอไอ้เหี้ยเอ้ย
ไปเติง
นี่ไง
เออสวย
มาเด็
มือระเบิดที่คมที่สุดในประเทศไทย
ไป เติง
Double kill.
มันอยู่ไหนวะข้างล่างบ้านเหรอ
เสียงอยู่ขวาเอออยู่ขวาอยู่ห้องขวา
ห้องขวาห้องขวาเออห้องล่างขวา
เนี่ยอยู่ขวามือเนี่ย
ขวา
อยู่บนบ้านไอ้ส้น
เฮ้ยอายเขาไอ้
เฮีย
บนหัวบนหัวบน
เหี้ย
ไอ้เฮียส้นตีนชิบหาย
หัวบนหัวพี่บนหัว
อายเขา
เลย
บนหัวบนหัว
บนหัวหรือข้างนอก
บนหัวบนหัวเมื่อกี้ไม่ใช่เงือกออกมาเอ้ยซ้ายแล้ว
บนหัว
อืม ไอ้ควายนี่แม่งตอแหล
ไม่ก็พี่กับผมก็เหมือนกันนั่นแหละ
บอกจุดแบบรู้
ปากบอกอยู่ขวา
มันอาจกระโดดเท้าข้างหน้ารูตัวเนี่ยมันอาจกระโดดเท้าข้างหน้าแน่นอน
เนี่ยเออเนี่ยเห็นปะ เรียบร้อย
เออ
Triple kill.
เรียบร้อย
เออ
เออ
ขวาขวาล่างเฉยเดี๋ยวมึงอด
ไม่ตอนแรกมันอยู่ขวาไม่มันเพิ่งขึ้นบ้าน
ไม่กูก็ว่ากูได้ยินเสียงอยู่ซ้ายนะเว้ยที่จุดก็ขึ้นซ้ายแม่งอยู่ขวาเฉย
กูจะหลุดไอ้เฮียบอกขวาดันมาแม่งอยู่เถื่อนโอ้ฟัก
ไม่ใช่เอ้า พี่หมิงเมื่อกี้พี่โดนพูดว่าอะไรวะพี่ตอนกับผม
เอายามาดนเฮ้ยใครเอายา
เออ
ตอนแรกอ่ะ
กูไป
กูเนี่ยเอาไป
ขอยาคืน
ไอ้โง่
ขอบคุณครับ
ขอวอนหน่อยครับ
ไอ้เฮียมึงเอาทิ้งยากูมาดิไอ้ส้นตีน
เออเอายาไปให้
ขอวอนหน่อยครับ
เออใครเก็บไปไอ้
ดิ
ขอวอนหน่อย
เออใคร
ส้นตีน
ครับ
เก็บไปอ่ะพี่โดนเก็บไปก็
โอ้ฟัก
ขอวอนหน่อยครับ
ไม่โทษให้คนอื่นนะเว้ย
ไม่ครับไม่ใช่กูแล้วกูไม่ได้เก็บ
ขอวอนหน่อยครับ
เอากูให้ละ
เออผมก็ไม่ได้เก็บเหมือนกันครับ
ขอวอนหน่อยครับ
ขอไปแล้วครับเหรอ
เฮ้ย
ขอวอนหน่อยครับ
ใครคิวน้อยสุดในทีมโดนพี่โดนเสียบ
เออเออเออ
มาแล้วมันดันมาชิดแล้วนะข้างหน้าน่ะ
โอเคโอเคพี่ชิ้นไหนอ่ะคอนเทนเนอร์รูเหรอ
ชิดหน้าเลย แมเนอร์ซ้ายอ่ะ
คอนเทนเนอร์ปิด
อืมซ้ายรูไง
พบศัตรูแล้ว
คอนเทนเนอร์กลางฝั่งมันเสาส้มมีปะ
เออเออปั๊บ
ไม่เห็นอ่ะ
ไม่เห็นเพื่อน
ตอนนี้มันน่าจะเปิดจุดแล้วเราน่ามันน่าจะรู้เรื่องว่าเราอยู่
ไม่เห็น
ตอนนี้มันน่าจะ
ตรงไหนแล้ว
อืม
กำลังซัมซุงกำลังแล้ว
อืม
อะไรวะเนี่ย
นั่งนั่งนั่งก่อนมันน่าเปิดจุด
เฮ้ยมีใครมี snipe เก็บเสียงวะมันเก็บไปจาก airdrop แล้ววะ
ใครเล่นสไนอ่ะ ทีมเขาเอาดิ บ้าไอ้แต่ยังไม่มีคนเก็บเลย
อยู่ข้างเทิงขวามือหรือเปล่าแท่นลอยอ่ะ
ไม่เห็นเลยวะ
ไม่แน่ใจอ่ะพี่
บัสมิงซวยแน่เลยว่ะ
ฉันลอยมันกูว่ามันมีใดวะไอ้เหี้ย ถ้าใดแม่งต้องโผล่แล้วเนี่ย
อืมวงปิดแล้วเนี่ย
ไม่มี
สไนฝั่งไหนวะเมื่อกี้ขวาป่ะ
ถ้าสมมติว่าวงมาปุ๊บกูจะออกไปเล่นขวาแล้วกูจะปาระเบิดนะกูจะไหลตรงนี้ไป
อืม
อ๋อนี่ไงอยู่เออกูโผล่มาร์กไม่ได้
เฮ้ยเสียงอยู่ซ้ายตัวหนึ่งเหรอพี่ดน
มิงกูรอรับอยู่มิงอะกูตั้งไอวอลให้อะ
เสียงมันอยู่เนี่ยหน้าผมเลยอ่ะเนี่ย
พบศัตรูแล้ว
ซ้ายเนี่ยเปิดจุดผมอ่ะ
เออใช่ใช่ใช่แม่งมันนั่งอยู่ในรูเลย
โอ้โห
มันนั่งอยู่ในรูเลย
เฮ้ยโดนลองชุบหน่อยเพื่อนกูจะโดดโดน
เออ
อืม
ดาวพี่
มันดันปะ
สวยเออสวยสวยไอ้เหี้ยอย่างกับตัวล่อ
หน้าผมดาวในรูดาว มันชุบเพื่อนแล้วหน้าผมชุบเพื่อนแล้วนะ
มีอีกนะเว้ยมีอีกนะเว้ย
อืมอืม
เออมันชุบเพื่อนแล้วนะ
กูใครใช้ระเบิดโดนนะ
เฮ้ยโดน 198ไอ้เหี้ยกูซ้ำได้แล้ว198มันอยู่ในรูแล้ว
First blood.
สวย
พี่ดาเดนอยู่ซ้ายนะพี่ตัวสไนอ่ะตัวซ้ายอยู่สไนนะซ้ายสไนอยู่ซ้ายนะ
มันชิดแล้วนะเว้ยชิดคอนแล้วชิดคอนแล้ว
เออขอพันยา
อีกตัวนึงอยู่
ต้องออกไปเล่น
ก่อนนะพี่
ในรู
ขวาก่อนอ่ะหมิงไม่งั้นมัน
พันยาก่อนพันยาก่อนพันยาก่อน
ดาว
จะโดนเซตระเบิด
สวย
สวยดาวดาวดาว
สวยสวย
ซ้ายเล่นได้ด้วยตัวเดียวซ้ายตัวเดียว
แล้วเหลือสองตัวนะพี่ใจเย็น
หน้ากูตัวนึง
เล่นซ้ายแทนหน่อยดิ
มาดิมาดิมาดิ
หน้า
กู
ตัวกู
พี่เดชตัวนึง
โดนว่ะ
ปาระเบิด
เออ
เหลือ
ตามให้แล้ว
ไปช่วยเดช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 ขึ้นมาแล้ว
ซ้ายแทนหน่อย
โอ้ยเฮียนี่
จะดาวจะดาว
โดน 19 เองว่ะ
ไม่เจ็บนะเว้ย
ใกล้เลือดแล้ว
สวยเหลือซ้ายซ้าย
ดาวดาว
ดาวดาวเหลือซ้ายพี่เหลือซ้าย
มือซ้ายมือหมิงระวังระเบิด
ระเบิดพี่หมิงระวังพี่
มันอยู่ในคอนอยู่ในคอนเห็นปะมันปาระเบิดไปอีกลูกว่ะ
ระเบิดอย่าบังนี่
มันปาระเบิดอีกแล้ว
ชิบหายแล้วระเบิดมา
ตายสวย
ได้หมดพี่
Double kill.
เยี่ยม สุดยอดน้อง
นายสวยเยี่ยมสุดยอดน้อง
ขอไอวอลหน่อยครับ
เอาไปเลย
ระเบิดกูมันคมชิบหายเลยว่ะไอ้เหี้ยระเบิดแม่งโนหนึ่งหรือเปล่าวะ
ไปกันเลยไปกันเลย มิงมิงมาสไนมิงสไนมิงมิง
แป๊บนึง ให้ปืนเด็กอ่ะ
ว้าวกูได้ AW มาหนึ่งกระบอก
มึงขึ้นมาราคาผ้าขาวปะ มิงมิงขึ้นราคาบ้านผ้าขาวปะ
โอ้จัด
ได้เพื่อนได้ได้
เออไม่ต้องต่อหัวไม่ต้องตั้งไอวอนะใช่ปะ
ต่อหัวต่อหัว
ไม่ต้องตั้งไอวอขึ้นได้แต่ต้องต่อหัว
ไม่ต้อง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 ตั้ง
กูออกขวาไปได้ป่าวะถ้ากูออกขวาไปกูอาจจะเป็นพระเจ้าได้เลยนะเนี่ย
เอาเดี๋ยวพี่พระเจ้าอ่ะ
ไปเลยก็ได้
อยู่ที่เขาจะปาด
ไอ้เหี้ยไม่มี
ไปเลยไปเลยปิ๊กปิ๊
หรือเปล่า
เคลลี่ด้วยนะไอ้สัตว์เดี๋ยวกู
กไปกลางดิปิ๊ก
เออดูแลพี่ผมไปกลาง
ล่วง
เอ๊ะขวาไม่โผล่เลยวะ
หรือเปล่าวะเนี่ย
นนบุไทยใช่ไหมใช่ครับ มาเร็ว
ไม่โผล่เลย กลางเห็นแค่ตัวเดียวเองนะเว้ย
มีนะเว้ย
นี่ขวาตัวหนึ่งว่ะ
อยู่บ้านลึก
เอ้ยชิด
ไม่มีอ่ะ
มาเนิน
ผมตัวหนึ่งข้างหน้าผมชิดหน้าผมตัวหนึ่ง
บนหลังคาก็ไม่เห็นอ๋อบนหลังคา
ชิดหน้าผมตัวนึงคือในบ้านมันเหรอ
น่าจะมีมั้ง
ใช่ในบ้านกลางเนี่ย
ไอ้บนหลังคาตัวนึงบนหลังคาตัวนึง หลังคาบ้านเขาอ่ะ เซตระเบิดแล้วตัวบนหลังคาตัวเซตระเบิดเซตหนึ่งลูก สองลูกของดาวเลยวะ
อ๋อมันอยู่ในห้องน้ำซ้ายมือนี่พี่ซ้ายมือพี่อ่ะ
First blood.
ไม่เห็น เนี่ย บ้านซ้ายพี่พี่หมิง
เอ้ยบ้านหน้าเด่นมีตัวหนึ่งนะ
บนหลังคาสไนนะพี่บนหลังคาแต่มันอะสไนก็บอกเดียวมั้งพี่
ดาว
หน้าพี่เด็ดดาวหน้าพี่เด็ดดาว
สวย
สวยสวย
เรือบนหลังคาตัวสไนอ่ะ
แล้วก็บ้าน
กูวิ่งกลับไปเล่นกลาง
ซ้ายไก่อ่ะ
ซ้าย
ให้ก่อน
บ้านซ้ายไก่อ่ะ
พี่หมิงตัวหนึ่งนะเว้ย
เออหน้าสมิงอ่ะไซไก่อะ
น่าจะเหลือซ้ายตัวหนึ่งใช่พี่แล้วบนบ้านอ่ะบนบ้านสไนตัวหนึ่งแล้วก็บ้านผมอ่ะ
เดี๋ยวกูดั นไอ้วอลไปปา เดี๋ยวกูดันไอ้วอลไปปาระเบิดบนนี้ได้ป่าวะ
ได้เดี๋ยวสกายเลอร์ขู่ให้
มันยังอยู่ ซ้ายนะ
เออยังอยู่เลยเด็ด
อยู่ขวาแล้วพี่น่ามันดักมันยิงพี่นะ
โอ้โหไอ้เหี้ยแม่งห้องน้ำยิง
ร้าย
โอ้แต่ไม่ตาย
กูไอ้เหี้ยเฮ้ยบนหลังคาดาวไอ้เหี้ย
สวยสวยมิงสวย
263
เหลือ 2-2
บนหลังคาดาวพี่บนหลังคาดาวบนหลังคาดาวหน้าพี่โดนตัวหนึ่งนะพี่
โดนในบ้านมีตัวนึงแล้วก็ซ้ายมืออ่ะ
ลูกซองนะพี่ระวัง
มันน่าจะกลับไปชุบป่ะ เออแม่ง
ชุบมั้ง
มึงได้ระเบิดจะศพมึงอ่ะ
กลับไปชุบ ได้
เอ้ยกลับมันจะกลับมาชุบมันจะกลับมาชุบ
อยู่หน้าบ้านดุนเห็นป่ะมันลงเหลี่ยม
มันจะไปชุบนะพี่เออ
ใช่
ซ้ายล่างอ่ะดุน
หัวแตกหัวแตกหัวแตกให้เต็มหัวเลย
มันลงไปแล้วมันลงไปแล้ว
สวย
สายดาว
น่าลงมาชุบซ้าย
มันเหลือ
เหลือไหน
มือนะพี่
ตัวชุบกันใช่ป่ะเฮ้ยนี่ไง
เฮ้ยหน้ากูหลังหลังหลังเพื่อนหน้ากูอยู่พี่ก็
เอ้าแล้วหลัง
โดน airdrop โดนมันอยู่
บอกเดียว
airdrop มันอยู่ airdrop
ใช่
ระเบิด
ไม่มีระเบิดอ่ะ
มันเห็นนะเนี่ย
มันจะอ๋อนี่อยู่เหลี่ยมเนี่ยมันไอคนที่ตายมาดูให้เพื่อนเนี่ย
มันเก็บของอยู่
อ๋ออยู่ศพผมพี่อยู่ศพผม
เก็บแล้ว ถือซองเจ็ดถือซองเจ็ด
ศพผมมาศพผมอ่ะ
สายลึกอ่ะเออนั่นแหละสายโซบะดน
มันชุบได้นะเนี่ยไอ้เหี้ยมันไปแล้วไปขวาแล้ว
ช่วยพี่หมิงได้นะเว้ยพี่ช่วยพี่หมิงได้นะ
ซ้ำก่อนซ้ำก่อน
ถ้าไม่มีวอลเล่นเลย
Triple kill.
ไอ้เหี้ยเอ้ย ตายระเบิด
กูคิดว่ามันอยู่แถวนู้นเลยโดดลงมาดาวเลย
อืม
ให้เต็มหัวเลย
มันยิงบัสมิงมันยิงตัวที่อยู่หน้าตัวนี่มาตอนแรกอะที่ตัวที่กลับไปชุบ
ใช่ตัวที่อยู่ข้างหน้าใช่นั่นแหละเออก็บอกแล้วดาวไปแล้ว
เออ
ไม่ผมไม่รู้ไงผม
มันก็บอกมันวิ่งกลับ
ก็นึกว่าตัวชุบยังไม่ตาย
ไม่แต่ฝั่งนู้นมันหลอดระเบิดกูละกูบอกเลยมันน่าจะหลอดระเบิดกูอะ
เลยบอกไม่รู้
มันกูปาแม่งเข้ามันทุกลูกเลย
ระเบิดกูโดนมาโดนเข้าอยู่นะ 120
ออกซ้ายบนไปนะเว้ย
โอเคเขามีเกาะสี่นะ
มันออกซ้ายไปแล้ว
โอเค
แม่งดันชิดตรงกลางแล้วนะเนี่ยตรงเนี้ย
โอเค
จะขึ้นบนเหรอพี่
พบศัตรูแล้ว
มึงขึ้นได้นะฟิกเอามาขึ้นหัวพี่ดิ
อันเนี้ย
ระวังซ้ายยิงนะ
มึงอะขึ้นไปดิ
สกายเลอร์
ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้ว <laughs> กดสกายเลอร์มา
หลังคอนเทนเนอร์เป็นตัวหนึ่งนะ ซ้ายมาแล้วว่ะ ตรงที่ mark เลย
ใช้ดันมาเหรอ
ข้างหลังอ่ะใช่ไม่ได้อยู่ข้างใน
ตรงมากอะ ระวังระเบิดนะเว้ยมึงเล่นตรงนั้นอะ ข้างในมาหนึ่งว่ะ
เอาเราเล่นข้างในสามคนก็ได้ว่าถ้ามันดันมาเกินครึ่งนั้นนะเราดันไปหามันก็ได้
มันได้มา
ว่ากูดันขวาล่างไป
เพราะมันอยู่ข้างนอกอ่ะสองตัวเลยตอนนี้คอนเทนเนอร์ฐานมันอ่ะ
เอ้ยมันจะมาเก็บไอ้ดอกเพื่อน
มาเก็บยัง
ไม่ตรงคอนเทนเนอร์ขาวหน้าดูเลยอ่ะแบบหลังสุดไอ้บ้านเซ็นระเบิดไปแล้วเข้าไปข้างในแล้วเข้าไปข้างในตัวหนึ่ง
พี่ระเบิดมาพี่ดอน
แล้วก็มาอยู่ที่เดิมละหลังคอนเทนเนอร์ที่เดิม
อ๋อ
คอนเทนเนอร์ขาวอ่ะ
ข้างในนี้ผมไม่เห็นใครเลยวะ
โดนแค่50เองแบบตัวข้างหน้ากูอ่ะ
ตรงไหนอะตรงไหนโดนอะอ๋อ
ไอ้วอลเนี่ยไอ้วอลสีฟ้าเนี่ย
ซ้ายจะดาวซ้ายจะดาวโดน156
ฟิกมันเข้าไปข้างในแล้วฟิกกดดัน
เฮ้ยข้างในตัวหนึ่งพี่
ให้โดน 77ว่ะ
มันมาได้ไหม
ในจุดอะ เฮ้ยหน้าผมสองตัวพี่หน้าผมสองตัวนะหน้าผมสองตัวนะ
แค่สองตัวนะ
ให้โดนอีก 89
เจ็บนะตัวจุดอ่ะ
มาพี่โดนมา
ดาวดาวดาว
สวยเหลือตัวหลัง
โอ้ยไว้ว่าปิด
สวย กูดูซ้ายอยู่ซ้ายซ้ายซ้ายเส้นระเบิดไปนะซ้ายเส้นระเบิดเข้าไป
ปัญญาก่อนพี่ โดน นี่ระเบิดมาอีกแล้ว
เฮ้ยโอ้โห
เส้นระเบิดเข้าไปรัวๆเลย
ดาว
สวย
ซ้ายอ่ะ
First
เหลือในรู
สวยดาว
blood.
ตัวนึงเดี๋ยวมันกัดระเบิดมันกัดระเบิดนะหน้ามึงเลย
ซ้ายกำลังเข้าไปดิ
มันสไนเนี่ยมันสไนสองกระบอกมันสไนสองกระบอกหน้ามึงอ่ะ
ซ้ายกำลังไปนะพี่
ดาว
สวยเหลือตัวเดียวมิงเหลือตัวเดียว
สวยดาวพี่เหลือตัวเดียวกับพี่หมิง
เออวิ่งไม่ออกโอ้วิ่งไม่ออก
ยิงไม่โดน
Double
เดียว
เดียว
kill.
มันชุบกันอยู่มัน
ถูกเพื่อนละ
เพื่อนนะพี่
ชุบกันอยู่
ไอ้เหี้ยแม่งชุบว่ะไอ้สัตว์เอ้ย
มีโคโน่
ตัวข้างในเลือด20แต่ตัวข้างนอกเนี่ย
Double
พันยาละ
เลือดเต็ม
kill.
พันยาละพันยาละ
เอ้า
ติด
โอ้ติดเนี่ย
เอ้ากูไปไหนกูไปไหนกูไปไหน
เออ เฮ้ย
แล้วกูไปไหน
เอา
ใช่
เนี่ย
เอ้าเฮ้ยซ้ายมือพี่อยู่ในวงขวามืออ่ะ
ฟัก แล้วกูลงไปไหนเนี่ยไอ้เหี้ยปวดมันลาดน้อง
เฮ้ย
ตายหาละ
ขวามืออยู่ในวงอยู่
เฮ้ยไปยืนข้างล่างกันเลยนะมันอยู่ในวงอ่ะ อยู่ข้างล่างอีกฝั่ง
เออ
เออ
นึงไปโอ้ไปไม่ได้ละไปไม่ได้ละ
ซ้ายมือพี่อยู่ในวง
เขาไม่รู้เขาไม่รู้เขาไม่รู้
เฮ้ย ได้พี่เชื่อผมเขาไม่รู้
มันออกวงไปแล้วเนี่ย
ขวาพี่ขวาบนขวาบน ยิง
เอา
เอ้าไอ้เหี้ยมันตายไอ้สัตว์
ดาวนั่นน่ะ สวยเดี๋ยวบนหัวพี่ตัวเดียว
แม่งวงอยู่กับกูหรือเปล่าวะ
Double kill.
ไม่อยู่พี่ไม่อยู่ไม่อยู่มันอยู่บนหัวอีกหัวหนึ่งอ่ะนั่นแหละเรียบร้อยฟักอยู่
โอ้ฟัก
ในมันในอยู่ในวง
เลย
โอ้แม่ง
Double kill.
เลยเฮียเออ
ฟักอยู่เลยเหี้ยแม่งโดดลงมาข้างล่างไอ้เหี้ย ชีวิตกู โหฟิกเซอร์แม่งไม่เฉิดฉายเลยว่ะน้องเองต้องโชว์แล้วเนี่ย
โอเคโอเค เล่นปืนอะไรดีวะเนี่ย
UMP ไงเนาะ UMP number one number god
โอเคโอเคโอเค
ไอ้สมิงจะไปเล่นซ้ายสุดเหรอ
อืม
กูดันมาค้ำข้างหน้า
ก็ขวามาตัวนึงว่ะ
ไม่มีใครโผล่เลยอ่ะเออซ้ายไม่มีเลย
เฮ้ยชิดตัวหนึ่งว่ะพี่
ชิดไหน
ไม่ได้ชิดแล้วมันถอยไปละเมื่อกี้มันปาระเบิดฐานมันอะบ้านมันอะบ้านมันอะบ้านมันอะ
เออมาปาระเบิด
กลับเร็วกลับเร็ว
มันปาใส่กูแน่เลยเชี่ย
รออะไรอะมันปามันเสียไปแล้วหนึ่งลูกอะพี่
ไม่เห็นมีเลย
อืม
คือเขาปาระเบิดกี่คนวะเนี่ย
ทุกคนละมั้ง
ปาได้ทุกคน
หรอเอาเงี้ยมาดีกว่า
ไม่อยู่อะพี่ในห้องนั้นไม่อยู่
ไม่อยู่ไม่อยู่
ในห้องนั้นไม่อยู่นะ ห้องเก็บห้อง
มันอยู่ในบ้านนั้นแหละเนี่ยวิ่งอยู่เนี่ย
อืม มันวิ่งมั่วพี่
ว่าแม่งบนหลังคาบ้านแม่งมีแน่เลยเฮีย
ไม่มีไม่มี
ไม่มีเหรอ
ไม่มีอะ พี่เห็นใช่ไหม
หมิงดูอยู่ แล้วทำไมดารินไอ้ดารินมันยิงพี่อ่ะมัน
มีคนยิงเก็บเสียงว่ะ
แต่
ยิงดักรอพี่เลย
ในบ้านอะในบ้านอะสองตัวที่เห็นอะ
รู้ละ คือหน้าบ้านสามตัวเลย
อ๋อนะบ้านสาม
เฮ้ย
จะดาว
ตรงไหนจะ
เฮ้ย
ดาว
ดาว
หน้าบ้าน
หนึ่งดาวหนึ่ง
สวย
อะดาว
นั่นแหละตัว
ดาวบ้านดาวหนึ่ง
หนึ่งดาวหนึ่ง
มันโดน snipe เทอร์มิกไปอ่ะ
กูเล่นเองนะตามหน่อยตามหน่อย
โอเคพี่ดน ซ้ายมีนะพี่ดน
เฮ้ยระวังบ้านมันมีแล้วก็ตรงกู
ซ้ายมีพี่ผมเข้าไม่ได้แล้ว ซ้ายมีนะพี่หมิงไอ้วัวขาวอะซ้ายมือพี่เลย
First blood.
หน้ากูหน้ากูมันหนึ่งหนึ่งกับกูมันหนึ่งหนึ่งกับกู
ดาวพี่ตัวซ้ายในดาวพี่ดน
กูยื้อกูเล่นกูยื้ออยู่ยื้ออยู่
เฮ้ยหน้ากูเจ็บมาก
เอ้ยผมกำลังมาช่วยพี่หมิงพี่หมิง
ดาวเอ้ยจะดาวดิ
พี่หมิงอยู่นี่พี่
ดาวหมด
ดาวไปหมดพี่
Double kill.
สวยเพื่อน
<laughs> เชี่ย
โอ้นี่มันระดับ
ดูไม่ได้ไม่มีพี
ขอแค่ดาวอ่ะ
professional เลยนี่ว่ะ
ดึงอย่างเดียวเลยเมื่อกี้
ขอแค่ดาวอ่ะบอกเลยกูขอแค่ทีมนั้นดาวอ่ะ
แย่ลู
เอ้ยมีใครเก็บ snipe มาปะ
เวง ไม่ขอมาได้นะเงิน 3,000
เงินไม่เงินน้อยอ่ะ
เงิน3,000เงินกูอะขอมาดิ
เงิน 3,600
ไม่ให้
Equipment. Thanks.
มึงไปขวาไกลปะไปขวาลึกอ่ะ
ใครจะเล่นอ่ะเอ้ยเดมิงเล่นเองเดมิง
หรือมึงจะขึ้นบนนี้
เล่นขวาไม่เอาไม่เอาเขารู้เหลี่ยมแล้ว
หรือมึงจะขึ้นบนนี้
มันรู้หมดแล้ว
ได้เสียงเสียง
จะไปไหนกับกูไปข้างหน้าเนี่ยซ้ายมือ
เดี๋ยวเราขวาให้
กูขึ้นบนหลังคานี้แล้วกัน
อืม
ขวามีขวามี
เออเดี๋ยวกูอ้อมขวาลึกให้ทั้งนั้นอ่ะ
ซ้ายไม่เห็นจะวิ่งเลยวะ
ตับซะเนาะเม็ดหนึ่งโอ้นั่นไง
ขวามีอ่ะ
ขวามีเหรอ
ซ้ายก็มีปะซ้ายก็มีปะพี่ผมได้ยินเสียงยิงเก็บเสียงด้วย
ใช่
มันยิงอยู่ตรง
เขาเล่นเหลี่ยมบั๊กอ่ะ
บันไดเหลืองเหรอ
โหเออนั่นแหละเหลี่ยมบั๊กมันเรายิงมันไม่ได้แต่เขายิงเราได้อ่ะ
หนุนระวังที่ดักปาดนะ
โกงจัด นี่เดี๋ยวดูมันนอนเนี่ย
อืม
กูจะปาระเบิดไปสับหัวแม่งว่ะไอ้เหี้ยเนี่ย ชอบเล่นบั๊ก
เหลี่ยมบั๊ก
ขึ้นข้างเครื่องไปหน้ายิงบันไดแล้วโดนเลียมบั๊กอ่ะ
ขวาไม่มีแล้วโดน
เล่นซ้ายเดอร์
มันวิ่งกลับไปแล้ว
สวยเลยงั้นอ่ะถ้าขวากลับก็ไอ้เหี้ยโดนก็รวบหมดอ่ะ
เฮ้ยมีอยู่ขวายังมีอยู่เลย
ตรงเลยดน
ตรงไหน
ข้างล่างกูเลย
ใช่หรอ
แล้วก็มุมขวาฐานมันยังมีอยู่เลยตัวหนึ่ง
ไม่รู้ ถ้าข้างล่างไม่เห็น
โอ้โห
น่าจะมีเหลี่ยมบักกับใต้ตีนไอ้ดนอ่ะ
เห็นตัวเล่นมุมบัก
มันต้องวิ่งกลับอ่ะมันต้องวิ่งกลับเออมันอยู่เหลี่ยมข้างล่างตีนอ่ะ
ได้เนี่ยตัวเหลี่ยมบักมันไม่เล่นดูดิมันเล่นที่เดิมอีกแล้ว เห็นปะ
ดนได้ระเบิดเดี๋ยวป่าไปที่ขวามึงอ่ะ ป่าไล่มันออกมา วิ่งแล้ววิ่งแล้ววิ่งแล้วขวาวิ่งแล้ว
เดี๋ยวกูปาระเบิดให้
เอ้ยห น้าผมตัวหนึ่งว่ะ
หลังรถอะดน
จะดาว
ดาว
สวย
165
ดาวดาวแล้วดาวแล้วขวาดาว
ขวาดาว
คอนเทนเนอร์มีนะพี่ซ้ายผมอะ
First blood.
น้องเลยพี่ปาระเบิดไป
เออในอยู่มันอยู่ซ้ายนะพี่หลังไอ้บอเอสอะ
เฮ้ยโดนเหลี่ยมข้างในมีเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเด็ดกูจะตายว่ะ
โดนระเบิดพี่ 80 ว่ะ
โดนอะไรเพื่อน
80 80ขวาในรูมีตัวหนึ่งนะพี่ขวา
ซ้ายอ่ะ
เฮียมันดันลึกมาหา
หน้าผม
ขวา
พี่โดนอีก
ง้างระเบิด
ยาวกูขวายาวกู
50
โอ้โหกูโดนระเบิดว่ะ
ขวาอยู่ไหนวะ
ขวาอยู่หลังไอ้โบขาวนะแล้วก็ฐานมันตัวนึงในรูอ่ะมิงยังมีทางออกอ่ะ
โอเค
เนี่ยขวาดันเข้าเลยนะแต่ขวาดันเข้าแล้ว
ไอ้หมิงเอาตัวไอ้วัวขาวดิ
ต่ออยู่โดนเอเด
ผมกลับไปมึงนะ
ไอ้ซ้ายยิงโอ้โหเกือบตาย
มิงดันเข้ามิง เดี๋ยวซ้ายมือมึง
ดาวพี่ผม
ซ้ายจะดาว
อ่ะตัวนึง
ดาวตัวหนึ่ง
ซ้ายจะดาว150
ผมดาวตัวหนึ่ง
เอาดิเอาดิ
เนี่ยตัวในโคโน่เนี่ย
ต้นไม้ดาวต้นไม้ดาวเหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียว
เออดาวแล้วดาวแล้ว
ดาวพี่เลี้ยวขวาเลี้ยวขวาเลี้ยวขวา
ในโคโน่โดน150
เฮ้ยเหลือใต้ตีนเหลือใต้ตีนมิงหลัง
เดี๋ยวซ้ายเนี่ยซ้ายซ้าย
เนี่ยหน้าผม
หมดไอ้เหี้ยมา
Double
ตายหมดตายหมด
ดิสัตว์
kill.
ยิง150แล้ว
สวยเพื่อน ไอ้หมิงก็สุดไป
เอ้เฮีย ไม่คือมันปาระเบิดใส่กูทั้งกดสกายเลอร์พร้อมกันเลยมันน่าจะรับกันมานะแบบเดี๋ยวพี่ปาระเบิดเรากดสกายเลอร์นะตึ้มล่วงเลย
ก็เอาจัด
เหลือไอ้โวอยู่นะ มันตั้งไม่ได้
มันแหลกอะไรวะพี่
ไม่รู้
ไม่รู้ฝั่งนู้นแม่งกดท่าแน่เลยอ๋อร้องไปแล้วกูร้องแล้วตอนนี้
มันแหลกอะแหลกยังไม่รู้อะ เครื่องก็ไม่ร้อน
เออซัมโรซูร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 ู
เย่เฉย เย่
เย่ เย่ที่อะไร
มันแหลกอะไรวะอ่านเม้นต์ผมอ่านเม้นต์
ไม่มีตัววิ่งเลยเขาวิ่งสี่อ่ะเออนี่ขวาหนึ่งบาร์รถขาวเนี่ยเต้นระเบิดหน่อยเนี่ย
พบศัตรูแล้ว
ไหน
โดนเช็ดไป
ตรงนั้นเลย
ซ้ายกูไม่ได้ขึ้น
หลังรถนั่นแหละ
ตายพร้อมกันเลย
ดูนะเว้ยไอ้เหี้ยระวังมันปาด
เอาเซตระเบิดเอา
เฮ้ยระเบิด
นะเว้ย
เซตระเบิด
กดไม่ออกเอาวิ่งไม่ออก
โดนระเบิดแล้ว 53พี่โดน ขวาโดนระเบิดแล้ว 53
เฮ้ยซ้ายดันมาโหลระวังระวังซ้ายปาดซ้ายดันมาสองตัวขึ้นบนเขาตัวนึง
ข้างบนเนี่ยเหรอ โอเคโอเค
โอเค
บนเขากับบนหัว
ในโกดังเหลี่ยมซ้ายไม่มีว่ะอุ้ยระเบิดมา มันงานระเบิดอีกแล้วพี่ดน
เอ้า
แล้วผมเหลืออะไรอ่ะ
โดน 148
ติดพี่ติดพี่
First
ฟิก
ติดพี่
blood.
โอเค
กดไอ้วอลไม่ค่อยติดเลยว่ะปิดแอร์ดีกว่า
หน้าผมตัวหนึ่งหน้าผมสองตัวเลยว่ะพี่
ที่เราข่าวอยู่
หน้าผมงานระเบิดด้วย
เขาเซตระเบิดอ่ะเขาไม่เล่นฟิกอย่าเข้าไปเล่นเนี่ย
มันอยู่ไหนวะ
ไอพีพี่เหมือนจะโดนลุมอ่ะ
มันจะเอาไอเดดแล้ว
ผมก็โดนลุมเนี่ยพี่ ปาระเบิดอย่างเดียวเลยพี่
ดาวหนึ่ง
ดาวหนึ่งดาวหนึ่งตัวเด็ดดาวหนึ่ง
ดาวสอง
ต้องเด็ดดาวสองตัวเด็ดดาวสอง
เอ้ยตอนนี้เหลือตัวนี้สองตัวนะพี่
เดี๋ยวมึงซ้ำตัวนี้แล้วมึงไปได้นะอีกตัวนึงมัน
จะดาวหนึ่ง
สองตัวนะพี่ยิงได้นะ
ที่มันจีบอยู่ หน้าหมิงสองตัวเลยเด็ด
พี่หมิงสองตัวแล้วนะ
ถ้าหมิงยื้อได้เด็ดมาช่วยได้อยู่นะ
โอ้สกายเลอร์
พี่ต้องไหลขวาพี่หมิงเอ้ยพี่เวพี่เดชพี่ต้องไหลขวา
เด็ดดีนะ
ดาวหนึ่ง
สวยดาว
สวยเดี๋ยวตัวเดียว
ไปหนึ่งเหลือตัวเดียว
โอ้ยิงทะลุหมอก
Double
อยู่
ควันเลยว่ะ
kill.
ควันอยู่ควันอยู่ควัน
อยู่ในควันอยู่ในควัน
อยู่ในควันเลยพี่
กูไม่มีไอ้บอลเล่นละ กูต้องเล่นว่ะ
ดันได้ดันได้เอาเร็วเลย ของมันก็มีพร้อมคือเดียวตัวเนี้ย
มันอยู่ที่เลยวะ
น่าจะเก็บลูกซองไปอ่ะ
มันอยู่ไหนวะ
น่าอยู่หลัง
ไม่เห็นละ
ใน
ไม่รู้อ่ะพี่ไม่
ศพสมิง
โกดังมั้งน่าดักใน
แน่ใจ
ศพสมิงก็ไม่มีของอ่ะ
โกดังเลี่ยมซ้ายอ่ะ
ศพสมิงไม่มีวางเหมือนกัน
ในเลี่ยมซ้าย
อ๋อเนี่ย
อ๋อน่าอยู่ในโกดังพี่โกดังเลยนี่เห็น
พันยาไปเลย
ให้ออกมาละ
ไหมออกมาละ
อ๋อนี่ไงกูเห็นแล้วอยู่หลังไอ้ดอก
ไม่ต้องพันนี่ยาเลือดมันมีนี่เห็ดอยู่
อืม
อ้าวมันส่งตัวไอ้เหี้ย
ฮะ
แม่งกลับไปชุบอยู่ได้เฉยไอ้สัตว์เอ้ย
โอ้ซ้ำไม่ทันเหรอวะ
ตายดิสัตว์
สวยพี่
สวยมาดิ
กูหาแม่งไม่เจอกูหาแม่งไม่เจอ
ตัวนี้ไม่ตึงตัวนี้ไม่ตึงตัวนี้ไม่ตึง
ไอ้ดาเลนดาเลนดาเลน
โอ้
โอ
ไม่ตึง
โหย้
ยดารินเพื่อนรัก ไม่ฆ่าเพื่อนรัก
สวัสดีค่ะน้องพี
ไอ้เหี้ยกูจะเก็บสี่อยู่ไรสัตว์เอ้ยแม่งกลับไปชุบกันส้นตีนหมาจัดเลยอ่ะ
เออผมงงเลยได้เหลือสองได้ไงวะ
อืม
เรียกว่าเหลือตัวเดียว
ที่ยิงให้ฟิกไม่ได้เองจะเข้าไปป่า
ไม่มันง้างระเบิดไงพี่ถ้าผมหาตัวไม่เจอ
เออ
รู้แต่เองออกมาก็ได้
เดี๋ยวบูมแม่งต้องโชว์ตึงแล้วว่ะ
ไหลขวาเนี่ย
อืม ในขวาไปหาปิดคนดีกว่า
บวก
ลูกซองแล้ว
ถอดแว่นไรเหี้ยใส่แว่นแล้วเล่นไม่ออก
กูเล่นซ้ายไกลนะกูเล่นซ้ายนอกด้วยนะ
ขวาอยู่บนหลังคา
กลาง
กูไม่เห็นใครวิ่งซ้ายเลย
อยู่บ้านแอล ไปในอู่มีเพื่อนเด้งหัวกูโอ้โห
โอ้
โอ้โห
ในอู่สไน
ซ้ายมีนะพี่บ้านเขียวอ่ะหลังครับบ้านเขียวมันตัวนึงชุบได้ปะไม่ได้
ไม่ได้
มันน่าจะไปโถมแล้วว่ะ
First blood.
พี่โดนมีตัวติดบ้านไม้ตัวนึงพี่บ้านไม้พี่อ่ะ
ซ้ายนอกรั้วมีตัวหนึ่งว่ะ
นะ
อืม
อืมมันมาซ้ายละ
ตัวเอสอ่ะ ปาระเบิดมาละ
อ๋อ
มีหลายวอเอสเลยออกมาก่อน
อืม
ซ้ายแม่งดันมาแล้วนะพี่ระวังนะ
ซ้ายอยู่ไหนพี่บ้านเขียวเหรอ
เฮ้ยติดบ้านไม้กลางนะตัวหนึ่งนะ
เออ
บ้านไม้กลางตัวหนึ่งฟิก
บ้านไม้กลางอ่ะ
ไม่กลางหน้าผมเนี่ยนะ
อืม
มาเห็นเปิดจุดละ
ต้องป่าระเบิดให้ดาวนึงอะดน
เอ้ยเอ้ยหน้าผมงานระเบิด
บ้านไม้หน้าเองมี เอามันให้ดาวดิพิก
มันปิดไอ้วอลขังตัวเองดาวพี่ดาวดาว
สวย
โอ้โห
บนหลังคาเจ็บนะ ฟิกบน
มันราคา
Double
หลังคาขวาสไน
เจ็บมันราคา
kill.
หลังคาขวาสไนอ่ะเออ
ขวาเจ็บแล้ว หลังคาที่มันเข้ามาที่แรกอ่ะเนี่ยบน
หน้าผม
อุ้ยไอ้เหี้ย
ก่อแตกไอ้เหี้ย
โอ้โหระเบิดไอ้สัตว์
ระเบิด
ทั้งหลังคาทั้งตรงบ้านเอลเลยวะ พี่ระวังบ้านเอลยิง
อืม
ไม่ดาวสวย
สวย ออกมาชุบพี่ได้นะพี่
Double kill.
มันอยู่ขวาเลย โอ้โหเฮียซ้ายมา
Double
มันมา
ก่อน
kill.
แล้วดิ ไม่มีไอวอลละ ไม่ยิงไม่ตายได้ไงวะ2 เม็ดเต็มๆเลย
เดี๋ยวด่านนี้กูเล่นขวาไกลดีกว่าเล่นขวาไหลบนไป ใครก็ได้เล่นขวาไหลล่างให้หน่อยได้ป่าวะคนหนึ่งอะ ไอพีคเล่นขวาไหลล่างให้พี่หน่อยดิ
โอเคพี่ขวา
เดี๋ยวพี่จะไหลบนเองไหลล่าง
โอเค
มาดูซ้ายให้ก็ได้
ตั้งไอ้วอลวิ่งมาขวา
สองตัว
มันไปขวาเลยนะ
อืมขวาลึกเลยแบบอยู่หลังกำแพงอ่ะที่อยู่ว่าแชมป์อ่ะนั่นแหละ
อ๋อ อ๋อเห็นแล้วหลังกำแพงพี่
อืม ไม่รู้ตัวสไนหรือเปล่า
มีระเบิดเปล่าเองไปดันเอาปาระเบิดใส่มันดิ
แต่ที่เห็นวิ่งไปขวาสองตัวขึ้นไปนะ
ระเบิดเอ้ยหน้าผมงานระเบิดนะพี่เด็ดหน้าผมงานระเบิด
อุ้ยเจ็บมากไอ้เหี้ยตัวบนอ่ะ
บนหัว
ดาวเออใช่ดาวแล้ว
ดาวสวยพี่
สวยสวย
แล้วก็เหลือกำแพงอีกงั้น
ระวังกำแพงยิงนะหมิง
นี่กำแพงยังอยู่นะกำแพงยังอยู่นะพี่ กำแพงใต้บอลนะพี่หมิง
First blood.
ปาระเบิดไปแล้ว โดน52พี่หมิง
พี่น้องระวังซ้ายยิงตั้งไงซ้ายยิงจริงด้วยไอ้แค่
เออ
ซ้ายอยู่
โดน100โดน
ใช่
ตรงไอ้
100โดน 100
ซ้ายยิง
วอลนั้นปะ
จุดโดน100แล้วสวยหมิง
เข้าหัวดาวพี่ในสโมกดาวพี่หน้าชิดเราดาวละ
สวย ซ้ายยิงกูซ้ายยิงกู
ซ้ำก่อน
สายแม่งวิ่งไปแล้วฮัลโหลมันจะวิ่งไปลงรถเจ็บ
โอเคโอเค
ข้างในตัวหนึ่งข้างในตัวหนึ่ง
จะตายดาว
สวยดาวสวยเหลือข้างในกับพี่ดนปะ
เออเออเออ
ใช่เหลือตัวเดียวแล้ว
ตรงไหนวะพี่
ข้างในเนี่ยอยู่กับพี่เลย
โดนบูทแจ้งจุด
กำลังไปเด้อ
อยู่กับมันเลยตามมันไป ตัวเดียว
สอนอยู่
กำลังไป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 
อยู่ตรงไอเอสอะตรงไอเอสอะ
อุ้ยเฮียดึงมาไม่ได้ว่ะ
ชุบได้อยู่
อยู่ฝั่งอันนั้นแหละเออ
ว่ามันงานระเบิดเชื่อผมปะนั่นไงชัดเจน
มันออกมาข้างนอก
เจ็บอุ้ยไอ้เหี้ยกูโดนว่ะไอ้สัตว์สวย
สวย
Double
มิง
สวยสวย
ไอ้สวยฟิกน้อง
kill.
สวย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 
แม่งกูกระโดดยิงมันโดนมันกระโดดยิงสวนไอ้เหี้ยกูร่วงเลย
สวยสวยสวยเลย
หาย
ลูกซอง3นัดอะไอ้ฟิกเอาเปล่า
ไม่เอาอ่ะเล่นไม่เป็นอ่ะ
โอเค
นอนโกนไม่พักนี้
เอามาที่แรกก็ได้
พอ
อ่ะ
กูก็เสียงดังไว้หน่อย
เอาพี่กลับบ้านแล้วเหรอพี่
ซื้อหมวกให้กูหน่อยดิใครมีเงินป่ะวะ
กลับแล้ว พี่หายแล้ว
อะไรพี่
เอ็ด
หายจากโควิด
อ๋อให้โอเคโอเค
อืม
มึงดักกลางไว้หน่อยสักคนหนึ่งได้ปะกูเดี๋ยวกูปาระเบิดดักหน้าบันไดให้
โอเค
เอ้า
พี่ปาระเบิดดักบันไดนะ
เออ
ที่ดุนแม่งปาระเบิดติดไอ้เหี้ย
เออ
เอาเว้ย
เหมือนมันจะไม่ดันนะเว้ย
ไม่เห็นทักตัวเลย
ใช่มันจะไม่ดัน
ไม่ได้ยินเสียงเท้าอ่ะ
ครับ
เหมือนมันอยู่ใต้ตีนซ้ายมือผมเลยว่ะ
เออ ระวังระเบิด
เนี่ยระเบิดมาอีกแล้ว
มันอยู่ขวาล่างอ่ะบ้านขวาล่างอ่ะตรงขอบบันไดอ่ะ มีบ้านซ้ายนี่
เฮ้ยงานระเบิดข้างล่าง
จะดาว อุ้ยเจ็บมากไอ้เหี้ย เฮ้ยใครตรง
ดาวหนึ่งแล้วนะ
ไอ้ตรงไหนดาวอ่ะตรงไหนดาวอ่ะ
ไหนดาววะน่ะ
แล้วจุดไง
เอ้า
หรือเปล่า
ดาวแล้ววะ
จะดาวหนึ่ง หลังกองไม้หลังกองไม้เจ็บมากอ่ะ
มันปาสโมกวะ
พบศัตรูแล้ว
หลังกองไม้วออะ
ตรงไหนวะโอเคพี่เดี๋ยวผมปาระเบิดให้
เฮ้ยโดน 58โดน 58
ไม่รู้อ่ะยิงโดนไป101อ่ะ
จอยไอ้วัวขาวได้ปะวิ่งละ
แม่งวิ่งไปแล้วอะ
พี่ดอนไปหาพี่แล้วนะ เฮ้ยใต้บ้าน
เออ
ดาวปะ
ไม่หายละ ใต้บ้าน
เฮ้ยมีคนเอ้ยจะเจ็บเจ็บหน้ากูเจ็บไอ้วอล
ไม่ดาวไม่ดาว
ดาวหนึ่งดาวหนึ่ง
โอ้ใต้บ้านเจ็บนะพี่ใต้บ้านเจ็บนะพี่ใต้บ้านพี่อ่ะพี่เดช
โอเค
มัน
พี่รอโค้ไปโดนอยู่เ
จะขึ้นไปแล้วนะพี่
ดาวดาวดาว
หลือตัวเดียว
เอ้ยเหลือใต้บ้านตัวเดียวพี่เหลือใต้บ้าน
First blood.
เดี๋ยวกูยื้อให้กูยื้อให้กูยื้อให้
ตัวเดียวเข้าบ้านไปแล้วนะ เข้าบ้านไปแล้วเข้าในบ้านไปแล้ว
โอเค
เออ
เดี๋ยวกูดักเหลี่ยม
ไม่อยู่ใต้บ้านแล้วมั้ง
เดี๋ยวซ้ำก่อนนะถ้างั้นอ่ะ
บนบ้าน
เออเหลือตัวเดียว
มาละ
Double kill.
กูดักเหลี่ยมบนบ้านอยู่นะเว้ย
เจ็บไปนะ
รอมันเลยก็ได้เนี่ยเราประกบสามมุมอ่ะ แม่งทำส้นตีนอะไรไม่ได้แล้ว
เออเราประกบก็ได้ เอาไปโดนทำไมอ่ะ
เหลือ
อยากรู้มันอยู่ตรงไหนไงมันอยู่ชั้น
โอ้มันอยู่
เนี่ยมันอยู่ห้องน้ำอ่ะ
กลางหรืออยู่ชั้นบนวะ
ห้องน้ำอ่ะพี่เนี่ยใต้ตีนพี่เดชเลย
อ๋อห้อง
นี่ไง
เนี่ย
ซ้ายนี่
เจ็บมากไอ้เหี้ยโดน 2 เม็ดมาดิ
2 เมตร2 เมตร 2 เมตร2เมตรตาย
แล้วกูเอาหมดไอ้เหี้ย
พี่เล่นพี่เดชรู้เขาเอาจัดได้ไง5 คิว
เออ
เอาไม่ใช่ครับ
โควิดหายแม่งตึงเลยว่ะไอ้เหี้ยเอ้ย
ไม่ใช่ครับ เอ้ยแต่ไม่ติดโควิดแล้วเล่นโหดเหรอพี่
โอ้โหน้อง
มันหายละ
มันได้ที่ 6
ไม่ติดมาแล้วก็หายไง
มันได้ที่6มันว่าเพราะว่ามัน